สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับเออ คนอยากคุยนะ เผอิญไปดูคลิปเก่าๆของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเจออยู่คลิปหนึ่ง ที่ซ้อนุชของเรา <coughs> ถูกคอลเซ็นเตอร์ โทรมาหลอกเอาเงินไป ประมาณสองล้านได้ โอ้โหไม่ใช่น้อยนะโอนให้ไปหกครั้งเนี่ย นะไม่กี่ชั่วโมงเอง สองล้านโอ้โห คลมคมคายนี่คงน่าดูนะ ซ้อนุชก็ไม่ได้บอกใครเราทีแรกอะนะเออ เวลารู้ว่าถูกหลอกแน่ก็ รีบไปแจ้งความเลย ก็เดิมๆมุกเดิมๆนะมุกเดิมๆพวกคอลเซ็นเตอร์นี่ ส่งพัสดุมั่งบัตรเครดิตมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย เขาจะโทรมา ถ้าเรา มีคนโทรมาแบบนี้นะ สะกิดคนข้างๆเลยแล้วก็คุยกับเขาเล่าให้เขาฟังอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปรีบไปทำอะไรส่วนตัวเลยนะ โดยที่ว่า ไม่มีใครรู้ เราก็ต้องระวังไว้จะมากจะน้อยอะไรเราก็ไม่รู้ พวกนี้มันเอาหมดแหละมากน้อยอ่ะได้มากได้น้อยมันเอาหมดแหละ อย่างซ้อนุชนี่ก็หกครั้งนี่ก็สองล้านกว่าบาทนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ ฮะตอนนั้นน่ะ ก็ประมาณสองปีที่แล้วได้ ก็งี้แหละมีพัสดุส่งพัสดุนะ แต่อยู่เชียงใหม่จะส่งไปจีน นะเออ แล้วก็ ว่ามีเจ้าหน้าที่เขาตรวจเขาจะตรวจไอ้เส้นทางการเงินนะ ของซ้อนุชก็ถามว่า ทำเกี่ยวกับไอ้ออนไลน์เปล่า พอเออจังเหมาะซ้อนุชก็ทำพอดีนี่แหละมันถึงได้ไปหลงกลเขานะฮะ เออถึงได้หลงกลก็มาทำพอดีเลยฮะ เกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ มันเข้าล็อกของ เอ่อมิจฉาชีพจริงๆเลยแม่พวกนี้ก็หูตาดีจังนะ รวมสองล้านนะที่ซ้อนุชโอนไปให้อ่ะ หกครั้งอ่ะเออ ก็ มันไม่ได้หรอกนะก็โดนกัน อยู่เรื่อยๆนะมุกเดิมๆ โอนเงินให้โอนเงินให้นะ หมด เกลี้ยงบัญชีบางคนโทรรับโทรศัพท์แป๊บเดียวก็หมดแหละ นะเออ มิจฉาชีพมันมาโอ้หลายวิธีเราตามมันไม่ทัน นะเราตามไม่ทัน นะ ทางที่ดีถ้าเกี่ยวกับการเงินหรืออะไรเนี่ยถ้าเขาจะให้โอนให้อะไรเนี่ยเราสะกิดคนข้างๆเลยปรึกษาเลย เออ หรือว่าไม่รับก็ได้ ไม่ต้องไปรับมันเออ มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราอะโทรมาทีไรอะแล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนู้นตรงนี้โอนสายไปมันจะไวขนาดนั้นเลยเหรอนะ เราก็ดูดูกันไว้ฟังฟังด้วยมันมีอยู่เรื่อยออกมาเรื่อยข่าวข่าวอ่ะนะ เออที่ว่า คอลเซ็นเตอร์ โทรมานะ กระสูนเงิน เป็นแสนเป็นล้านเยอะ นะ เออเยอะ คนจนๆไม่ค่อยโดนหรอกเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเงินนะเออเขาไม่ค่อยมีเงิน คนรวยๆอ่ะเขามีเงิน เขาก็โดนเยอะ เราก็ดูดูฟังฟังไว้ข่าวข่าวมันออกมาอยู่เรื่อยนะข่าวข่าวมันก็ออกมาอยู่เรื่อย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรมา เราเราทุกคนนะร่วมทุกคนแหละคงคงคง โทรเข้ามาคงได้รับมั้งแหละนะ ผมก็ยังเคยรับเลย นะแต่ก็เราก็รู้ว่าเราไม่ได้ทำ ไม่มีบัตรเครดิตไม่มีอะไรนะเออ เราก็รู้แหละ ว่าถูกหลอกแน่ นะเออ เราก็จำจำไว้มั่งอย่างซ้อนุชนี่โดนโดนล้มสองล้านนะคิดตัวเอง พวกนี้คลมดีพูดจานี่มีหลักมีการมีนะมี เข้าใจพูด แต่ก็มีหลายคลิปที่ผมไปดูที่ว่าพวกคอลเซ็นเตอร์หลอกอะนะ บางคนเป็นคนต่างชาติคนเมืองพม่าพูดยังไม่ชัดอะไรก็มีนะเออก็มีบางคนคนทำพูดแบบไม่ชัดไม่อะไร นะก็มี ทำเสียงนู้นเสียงนี้นะ เป็นเจ้าหน้าที่ยศนู้นยศนี้นะเออ นั่น มันมี นะ เขาเข้าใจเข้าใจพูด แล้วเราก็รู้พอจะรู้บ้างว่าเออว่า ดูข่าวทุกวันทุกวันก็เออคนนู้นคนนี้โทรมาแบบนู้นแบบนี้นะเออ ก็ฟังฟังไว้แล้วก็ดูดู นะใครมาไม่ดีไม่ร้ายกับเราเราเราจะได้เตรียมตัวทัน นะ การที่เขาจะโทรมาหลอกเงินเราเนี่ยเขาเขาก็คิด วางแผนไว้ดีแต่เราเราจะรับมือด้วยได้ดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละเออ แต่ทางที่ดีถ้า เราไม่ค่อยรู้อะไรบอด กดปิดไปเลยแล้วเดี๋ยวก็คุยกับลูกกับหลานนะว่าเออจะเอายังไงเนี่ยเขาโทรไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรา มีสินค้าจริงๆส่งไปจริงๆยังจังอย่างนั้นก็เออไปอย่างเราก็ติดตามได้เราก็โทรไปเช็คได้อะไรได้ เราไม่ต้องให้เขามาโทรมาเช็คเราหรอกนะเออถ้าเขาโทรก็ตื่นลือล้นโทรมาหาเราขยันขยอเราจะดูเส้นทางการเงินเรา ไม่ต้องเลยนะ ตรวจสอบเงินเราไม่ต้องเลย นะ เรารอบอกว่ารอถามลูกถามหลานเรา นะเออ รอถามถามลูกถามหลานเรา เออเพราะเดี๋ยวนี้มันโอ้โหเยอะแยะ โดนกันบ่อยร่วมทุกคนแหละเขาโทรมาเนี่ย นะและข่าวข่าวก็ออก จับได้เราเราก็เอาอะไรเขาไม่ได้ นะแล้วก็เราสูญเงินไปแล้ว พวกนี้มันเป็นพวกหน้าม้าหรืออะไรแบบเนี้ยนะเราก็ไปเอากับเขาไม่ได้ เขาก็โทรมาแล้วเขาก็เอาเงินไปให้ลูกพี่เขานะโอนเข้าบัญชีลูกพี่เขา ลูกพี่เขาก็สบายไป ลูกน้องถูกจับเขาเขาก็ไม่มาอะไรมากมายนะ เออเขาก็ไม่ จับก็จับไปสินะเออ เราต้องระวัง และระแวงไว้ก่อนนะ ระแวงไว้ก่อนเลยว่าจะถูกหลอกถ้าเรื่องการเงินแล้วก็ใครโทรมานี่เราก็ระแวงไว้ก่อน ไม่รับแล้ว พอได้ยินแล้วไม่รับแล้วกัน <laughs> เอาไว้คุยกับลูกกับหลานก่อนนะเออ ก็ไปเห็นเข้าแล้วก็โอ้โหก็เห็นใจเลยนะ เห็นใจเลยว่าจะเอาเงินไว้ถมที่ถมทางว่าจะ สร้างอาณาจักรสาวน้อยนะเออโดนไปสองล้านกว่าที่เก็บมานี่โอ้โห ใจแป้วเลยพูดง่ายๆ คนมีเยอะเขาก็ว่าโอ้ยเงินแค่นี้คนไม่มีมาโอ้โหมันเยอะมหาศาลเลยนะเงินสองล้านเนี่ย เออ ทำพอจะได้เนี่ยโอ้โหเขาทำทำมาหากินจริงๆนะ เออและไอ้พวกหลอกนี่มันก็ ตั้งหน้าตั้งตาหลอกจริงๆนะเออหลอกจริงๆตั้งหน้าตั้งตาจะหลอกเขาอะไรเขานี่ คิดคำเพิงคำพูดวางสเต็ปไว้อย่างดี นะโอเคครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับพอดีไปเจอคลิป ของซ้อนนุชเขาเออว่าถูกหลอกเมื่อสองปีที่แล้ว นะว่าถูกหลอกเอาเงินไปสองล้านกว่าบาทโอนให้ไปหกครั้ง แต่ก็ไม่ได้มีหวังอะไรแล้วคงคงจะไม่ได้คืนหรอกนะมันเข้า เขาไปแล้วอะเขาเอาไปแล้ว ยากที่ว่าจะได้สืบไปยังไงก็ จับถึงจับตัวได้มันก็ไม่ใช่ ในทุนในที่เขา จ้างมาไอ้พวกนี้เป็นหน้าม้า นะครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ